บทสรุปหนังสือได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว เขียนโดยแกรี่ เคลเลอร์และเจ ปาปาสัน สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนและความเร่งรีบ หลายคนรู้สึกว่ายิ่งทำมากยิ่งได้ผลน้อย แต่ถ้าวันนี้คุณสามารถได้ทุกสิ่งที่ต้องการด้วยการโฟกัสแค่สิ่งเดียว หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว เป็นหนังสือที่โด่งดังและถูกแปลไปหลายภาษาทั่วโลก ด้วยสารที่ทรงพลัง เรียบง่าย และเปลี่ยนชีวิตของคนมานับไม่ถ้วน หัวใจของหนังสือเล่มนี้อยู่ที่คำถามเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งผู้เขียนเชิญชวนให้เราถามตัวเองเสมอว่า อะไรคือสิ่งเดียวที่ถ้าทำแล้วจะทำให้ทุกอย่างที่เหลือง่ายขึ้น หรือไม่จำเป็นต้องทำเลย ฟังดูเรียบง่าย แต่คำถามนี้สามารถเปลี่ยนวิธีคิด วิธีวางแผน และวิธีลงมือทำในทุกด้านของชีวิต เพราะเมื่อเราหยุดกระโดดไปมาระหว่างเป้าหมายหลายอย่าง และเลือกโฟกัสสิ่งเดียว ที่สำคัญที่สุดผลลัพธ์ที่ได้กลับมากเกินคาด ประเด็นสำคัญจากหนังสือ 1. ความจริงเรื่องทุกอย่างสำคัญ เป็นความเชื่อที่ผิด ผู้เขียนบอกว่าคนส่วนใหญ่มักตกหลุมพรางของความยุ่ง และเข้าใจผิดว่าทุกอย่างสำคัญเท่ากัน แต่ในความเป็นจริง มีเพียงไม่กี่สิ่งเท่านั้นที่เป็นตัวสร้างผลลัพธ์ แนวคิดนี้อ้างอิงจากหลักการ 80 กับ 20 ซึ่งบอกว่า 80% ของผลลัพธ์มาจาก 20% ของการกระทำ 2. สิ่งที่สำคัญที่สุดมักถูกกลบด้วยสิ่งที่เร่งด่วน หลายครั้งเราทำสิ่งเร่งด่วนไปเรื่อยๆจนหมดวัน แต่กลับยังไม่ได้เริ่มทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ การแยกแยะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญกับอะไรแค่เร่งด่วนจึงเป็นกุญแจ สิ่งที่เร่งด่วนทำให้รู้สึกว่าต้องรีบจัดการ แต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่จะสร้างชีวิตที่เราต้องการในระยะยาว 3. ถามคำถามทรงพลัง สิ่งเดียวอะไรที่ถ้าฉันทำแล้วจะทำให้สิ่งอื่นๆง่ายขึ้น หรือไม่จำเป็นต้องทำเลย คำถามนี้ช่วยคัดกรองลำดับความสำคัญ ให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่มีพลังมากที่สุดในขณะนั้น 4. วินัยคือการปกป้องพื้นที่ของสิ่งเดียว การทำสิ่งเดียวให้ได้ผล ต้องมีการปกป้องเวลาให้กับมัน ซึ่งคือการจองเวลาลงในตารางชีวิต เพื่อทุ่มเทให้กับสิ่งเดียวที่สำคัญ โดยไม่มีการเบี่ยงเบนความสนใจ 5. ผลกระทบของโดมิโน หนังสืออธิบายแนวคิดโดมิโนว่าการกระทำเล็กๆที่แม่นยำ จะกระทบและส่งต่อผลลัพธ์ไปยังเป้าหมายอื่นๆได้ ผู้เขียนเล่าว่า บริษัทต่างๆที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เช่น Apple Google Amazon ต่างก็มี One Thing เป็นแกนกลางที่ชัดเจน และเลือกลงทุนทรัพยากรหลักไปที่สิ่งเดียวก่อน เช่น Amazon เริ่มจากการขายหนังสือออนไลน์ ไม่ใช่พยายามขายทุกอย่างตั้งแต่แรก เมื่อสิ่งเดียวนี้มั่นคงพวกเขาจึงค่อยขยายผลต่อ ในชีวิตของแกรี่ เคลเลอร์ เขาเลือกทำสิ่งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตคือการเขียนหนังสือเล่มนี้ เขาบล็อกเวลาทุกเช้า ทำแค่สิ่งเดียว และปฏิเสธทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวข้อง ผลคือหนังสือเล่มนี้กลายเป็นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งอย่างยาวนาน และเปลี่ยนชีวิตผู้อ่านทั่วโลก บทสรุป ได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียวไม่ได้สอนให้เราทำน้อยลง แต่สอนให้เราทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุด และทำให้ดี หนังสือเล่มนี้ชี้ว่า ความสำเร็จระดับสูงไม่ได้มาจากการทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่มาจากการทำสิ่งเดียวด้วยความตั้งใจสูงสุด หากคุณรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งเหนื่อย ยิ่งวุ่นวายแต่ไปไม่ถึงไหน หนังสือเล่มนี้คือคำเชิญชวนให้คุณหยุด และตั้งคำถามว่า อะไรคือสิ่งเดียวที่ถ้าฉันลงมือทำแล้วจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตได้ เพราะบางครั้งคำตอบที่ยิ่งใหญ่อาจเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ ที่คุณไม่เคยถามตัวเองมาก่อน นี่คือบทสรุปของหนังสือได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว โดยแกรี่ เคลเลอร์และเจปาปาสัน ขอบคุณที่รับฟังค่ะ